อพยพบทที่เจ็ด พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า ดูสิ เราตั้งเจ้าไว้เป็นดังพระเจ้าต่อฟาโรห์ และอาโรนพี่ชายของเจ้าจะเป็นผู้เผยพระวจนะของเจ้า เจ้าจงบอกข้อความทั้งหมดที่เราสั่งเจ้า แล้วอาโรนพี่ชายของเจ้าจะบอกฟาโรห์ให้ปล่อยชนชาติอิสราเอลออกไปจากแผ่นดินของเขา เราจะทำให้ใจของฟาโรห์แข็ง เพื่อเราจะทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ให้ทวีมากขึ้นในแผ่นดินอียิปต์ ฟาโรห์จะไม่ฟังพวกเจ้า แล้วเราจะวางมือของเราบนอียิปต์ และจะพาไพร่พลของเรา คือชนชาติอิสราเอล ประชากรของเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง คนอียิปต์จะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เมื่อเราได้ยื่นมือออกปราบอียิปต์และพาชนชาติอิสราเอลออกจากท่ามกลางพวกเขา โมเสสและอาโรนก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา เมื่อเขาทั้งสองไปทูลฟาโรห์นั้น โมเสสมีอายุ แปดสิบ ปี และอาโรนมีอายุ แปดสิบสาม ปี ไม้เท้าอัศจรรย์ของอาโรน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า เมื่อฟาโรห์สั่งพวกเจ้าว่า จงทำการอัศจรรย์พิสูจน์ตัวเจ้า เจ้าจงพูดกับอาโรนว่า เอาไม้เท้าของท่านโยนลงต่อหน้าฟาโรห์ แล้วไม้เท้าจะกลายเป็นงู โมเสสกับอาโรนจึงไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา อาโรนโยนไม้เท้าลงต่อหน้าฟาโรห์และพวกข้าราชการ ไม้นั้นก็กลายเป็นงู ฟาโรห์ทรงเรียกพวกนักปราชญ์และพวกนักวิทยาคมมา เขาเป็นพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์ จึงทำได้เหมือนกันด้วยศิลปะอันลี้ลับของพวกเขา เมื่อเขาต่างคนต่างโยนไม้เท้าลง ไม้เท้าเหล่านั้นก็กลายเป็นงู แต่ไม้เท้าของอาโรนกลืนไม้เท้าของพวกเขาเสียสิ้น ถึงกระนั้นพระทัยของฟาโรห์ก็ยังกระด้าง ไม่ยอมฟังเขาทั้งสอง จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ภัยพิบัติแรก น้ำกลายเป็นเลือด พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ใจของฟาโรห์แข็งกระด้าง ไม่ยอมปล่อยประชากรไป จงไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ในเวลาเช้า เมื่อเขาไปที่แม่น้ำ ให้ยืนคอยเขาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ จงถือไม้เท้าที่กลายเป็นงูได้นั้นไปด้วย และกล่าวกับเขาว่า พระยาเวห์ พระเจ้าของคนฮิบรู ทรงใช้ข้าพระบาทมาทูลฝ่าพระบาทว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเราในถิ่นทุรกันดาร แต่ดูสิ จนบัดนี้เจ้าก็ยังไม่เชื่อฟัง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ โดยการกระทำนี้ นี่แน่ ข้าพระบาทจะเอาไม้เท้าในมือของข้าพระบาท ฟาดน้ำในแม่น้ำไนล์ น้ำนั้นจะกลายเป็นเลือด ปลาในแม่น้ำนั้นจะตาย และแม่น้ำจะเหม็น จนคนอียิปต์ดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้ พระยาเวห์ตรัสสั่งโมเสสอีกว่า จงบอกอาโรนว่า ถือไม้เท้าของท่าน และเหยียดมือออกเหนือน้ำแห่งอียิปต์ คือเหนือแม่น้ำ ลำคลอง หนอง บึง และสระทั้งหมดของพวกเขา น้ำจะกลายเป็นเลือด จะมีแต่เลือดทั่วแผ่นดินอียิปต์ แม้แต่ในภาชนะไม้หรือภาชนะหิน โมเสสกับอาโรนก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา คือท่านได้ยกไม้เท้าขึ้น ตีน้ำในแม่น้ำไนล์ เฉพาะพระพักตร์ฟาโรห์และต่อหน้าพวกข้าราชการ แล้วน้ำในแม่น้ำไนล์ก็กลายเป็นเลือดจนหมด ปลาในแม่น้ำไนล์ก็ตาย แม่น้ำไนล์ก็เหม็น และคนอียิปต์ก็ดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์นั้นไม่ได้ มีเลือดทั่วแผ่นดินอียิปต์ แต่พวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์ก็ทำได้เหมือนกัน ด้วยศิลปะอันลึกลับของเขา แต่พระทัยของฟาโรห์ยังกระด้าง ไม่ฟังท่านทั้งสอง ซึ่งก็เป็นจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้ ฟาโรห์เสด็จกลับวัง ไม่ได้เอาพระทัยใส่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ คนอียิปต์ทั้งหมด พากันขุดหลุมตามริมแม่น้ำไนล์หาน้ำดื่ม เพราะพวกเขาดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้ เจ็ดวันผ่านไป นับตั้งแต่พระยาเวห์ทรงบันดาลให้แม่น้ำไนล์เป็นเลือด อพยพบทที่แปด ภัยพิบัติที่สอง ฝูงกบ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงไปหาฟาโรห์บอกว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา ถ้าเจ้าไม่ยอมปล่อยไป นี่แน่ เราจะให้ฝูงกบลงโทษทั่วเขตแดนของเจ้า ฝูงกบจะเต็มทั้งแม่น้ำไนล์ จะขึ้นมาอยู่ในวัง ในห้องนอน และบนที่นอนของเจ้า ในบ้านของพวกข้าราชการ ตามตัวพลเมือง ในเตาปิ้งขนม และในอ่างขยำแป้งของเจ้าด้วย ฝูงกบนั้นจะขึ้นมาที่ตัวเจ้า ตัวพลเมืองและตัวข้าราชการทั้งหมดของเจ้า แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงบอกอาโรนให้เหยียดมือที่ถือไม้เท้าออกเหนือแม่น้ำ ลำคลอง หนอง บึง ให้ฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์ อาโรนก็เหยียดมือออกเหนือพื้นน้ำต่างๆของอียิปต์ กบก็ขึ้นมาเต็มแผ่นดินอียิปต์ ฝ่ายพวกที่ใช้เวทมนต์คาถา ก็ทำตามศิลปะอันลึกลับของพวกเขา ให้มีฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์เหมือนกัน ฟาโรห์ตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมาว่า เจ้าทั้งสองจงวิงวอนพระยาเวห์ขอทรงบันดาลให้ฝูงกบไปเสียจากเราและจากพลเมืองของเรา แล้วเราจะยอมปล่อยให้คนอิสราเอลไปถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ โมเสสจึงทูลฟาโรห์ว่า เวลาไหนที่ฝ่าพระบาทมีพระประสงค์ให้ข้าพระบาทวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อฝ่าพระบาท ข้าราชบริพารและพลเมืองของฝ่าพระบาท เพื่อกำจัดฝูงกบไปจากฝ่าพระบาทและบ้านเรือนของฝ่าพระบาท ให้เหลืออยู่แต่ในแม่น้ำไนล์ ก็โปรดบัญชาข้าพระบาทเถิด ฟาโรห์ตรัสตอบว่า พรุ่งนี้ โมเสสจึงทูลว่าจะเป็นไปตามพระดำรัส เพื่อฝ่าพระบาทจะได้ทราบว่าไม่มีใครเหมือนพระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท ฝูงกบจะไปจากฝ่าพระบาท จากบ้านเรือนของฝ่าพระบาท จากข้าราชบริพารและพลเมืองของฝ่าพระบาท เหลืออยู่แต่ในแม่น้ำไนล์ โมเสสกับอาโรนทูลลาฟาโรห์ไป แล้วโมเสสร้องทูลพระยาเวห์เรื่องฝูงกบที่ทรงให้มารบกวนฟาโรห์ พระยาเวห์ทรงทำตามคำกราบทูลของโมเสส ฝูงกบเหล่านั้นก็ตายเกลื่อนบ้าน เกลื่อนลานบ้านและทุ่งนา พวกเขาเก็บซากกบเป็นกองกอง แผ่นดินก็เหม็นตลบ เมื่อฟาโรห์ทรงทราบว่าความเดือดร้อนบรรเทาลงแล้ว ก็มีพระทัยกระด้างอีก และไม่ทรงยอมเชื่อฟังโมเสสกับอาโรน จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ภัยพิบัติที่สาม ฝูงริ้น พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงบอกอาโรนว่า จงยื่นไม้เท้าตีผงคลีดินให้กลายเป็นตัวริ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์ ท่านทั้งสองก็ทำตาม อาโรนเหยียดมือออก ยกไม้เท้าตีผงคลีดิน ก็มีริ้นมาตอมมนุษย์และสัตว์ ผงคลีดินทั้งหมดกลายเป็นริ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์ ส่วนพวกที่ใช้เวทมนต์คาถา ก็พยายามใช้ศิลปะอันลึกลับของพวกเขา เพื่อทำให้เกิดริ้น แต่ก็ทำไม่ได้ ริ้นก็พากันมาตอมมนุษย์และสัตว์ พวกที่ใช้เวทมนต์คาถาจึงทูลฟาโรห์ว่า นี่เป็นกิจการของพระเจ้า แต่ฟาโรห์มีพระทัยกระด้าง ไม่ยอมฟังพวกเขา จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ภัยพิบัติที่สี่ ฝูงเหลือบ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงลุกขึ้นแต่เช้า แล้วไปคอยเข้าเฝ้าฟาโรห์ ฟาโรห์กำลังมายังแม่น้ำ แล้วเจ้าจงบอกเขาว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา เพราะถ้าไม่ปล่อยประชากรของเราไป นี่แน่ เราจะใช้ฝูงเหลือบมาตอมเจ้า ตอมข้าราชบริพารและพลเมืองของเจ้าด้วย ฝูงเหลือบจะเข้าไปในบ้านเรือนของเจ้า บ้านเรือนของคนอียิปต์จะเต็มไปด้วยฝูงเหลือบ แม้กระทั่งพื้นดินที่เขาอยู่นั้น ในวันนั้นเราจะกันแผ่นดินโกเชนที่ประชากรของเราอาศัยอยู่นั้นออก ไม่ให้มีฝูงเหลือบที่นั่น เพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือยาเวห์ผู้สถิตท่ามกลางแผ่นดินนั้น เราจะแบ่งเขตแดนระหว่างประชากรของเรากับประชากรของเจ้า หมายสำคัญนี้จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แล้วพระยาเวห์ก็ทรงทำดังนั้น เหลือบฝูงใหญ่มากเข้าไปในพระราชวังของฟาโรห์ในบ้านเรือนข้าราชการและทั่วแผ่นดินอียิปต์ แผ่นดินก็เสียหายย่อยยับเพราะฝูงเหลือบ ฟาโร จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมา แล้วมีรับสั่งว่าจงไปถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของพวกเจ้าในเขตแผ่นดินนี้ โมเสสทูลว่าการทำเช่นนั้นไม่เหมาะ เพราะพวกข้าพระบาทต้องถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท ซึ่งเป็นสิ่งพึงรังเกียจของคนอียิปต์ ดูสิ ถ้าพวกข้าพระบาทถวายสัตวบูชาต่อหน้าพวกเขา พวกเขาจะไม่เอาก้อนหินขว้างหรือ พวกข้าพระบาทต้องเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะทางสามวัน และถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาทตามที่ทรงบัญชา ฟาโรห์จึงตรัสว่าเราจะปล่อยพวกเจ้าไป เพื่อถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าในถิ่นทุรกันดาร เพียงแต่อย่าไปไกลนัก จงวิงวอนเพื่อเราด้วย โมเสสจึงทูลว่า เมื่อข้าพระบาททูลลาฝ่าพระบาทไป ข้าพระบาทจะอธิษฐานทูลพระยาเวห์ขอให้ฝูงเหลือบไปจากฟาโรห์จากข้าราชการและจากพลเมืองในเวลาพรุ่งนี้ แต่ขออย่าทรงกลับคำอีก ไม่ยอมปล่อยประชากรไปถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ โมเสสทูลลาฟาโรห์ไป แล้วก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์ พระยาเวห์ทรงทำตามคำกราบทูลของโมเสส ทรงให้ฝูงเหลือบไปจากฟาโรห์ จากข้าราชการและจากพลเมือง ไม่เหลืออยู่สักตัวเดียว แต่ฟาโรห์ก็กลับมีพระทัยแข็งกระด้างอีกในคราวนี้ ไม่ทรงปล่อยประชากรไป อพยพบทที่เก้า ภัยพิบัติที่ห้า โรคระบาดในฝูงสัตว์ พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า ไปหาฟาโรห์บอกว่า พระยาเวห์พระเจ้าของคนฮิบรูตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา เพราะถ้าเจ้าไม่ยอมปล่อย แต่ยังหน่วงเหนี่ยวไว้ นี่แน่ พระหัตถ์ของพระยาเวห์จะทำให้ฝูงปศุสัตว์ในทุ่งนา ฝูงม้า ฝูงลา ฝูงอูฐ ฝูงโค และฝูงแพะแกะเป็นโรคระบาดร้ายแรง แต่พระยาเวห์จะทรงทำต่อฝูงปศุสัตว์ของอิสราเอล ต่างกับฝูงปศุสัตว์ของอียิปต์ สัตว์ทุกตัวของคนอิสราเอลจะไม่ตาย พระยาเวห์ทรงกำหนดเวลาไว้ว่า พรุ่งนี้เราจะทำสิ่งนี้ในแผ่นดิน แล้วพระยาเวห์ทรงทำสิ่งนี้ในวันต่อมา ฝูงปศุสัตว์ของคนอียิปต์ก็ตายหมด แต่ฝูงปศุสัตว์ของคนอิสราเอลไม่ตายสักตัวเดียว ฟาโรห์ทรงใช้คนไปดูและพบว่า ฝูงปศุสัตว์ของอิสราเอลไม่ตายสักตัวเดียว แต่พระทัยของฟาโรห์ยังแข็งกระด้าง ไม่ทรงยอมปล่อยให้ประชากรไป ภัยพิบัติที่หก ฝีพุพอง พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า พวกเจ้าจงกำเขม่าจากเตาให้เต็มกำมือ แล้วให้โมเสสซัดขึ้นไปในอากาศต่อหน้าฟาโรห์ เขม่านั้นจะกลายเป็นฝุ่นปลิวไปทั่วแผ่นดินอียิปต์ แล้วทำให้เกิดเป็นฝีพุพอง แตกลามทั้งตัวคนและสัตว์ทั่วแผ่นดินอียิปต์ ท่านทั้งสองจึงกำเขม่าจากเตาไปยืนอยู่ เฉพาะพระพักตร์ฟาโรห์ พอโมเสสซัดเขม่าขึ้นไปในท้องฟ้า เขม่านั้นก็ทำให้เกิดฝีพุพอง แตกลามไปทั้งตัวคนและสัตว์ ส่วนพวกที่ใช้เวทมนต์คาถา ไม่สามารถยืนอยู่ต่อหน้าโมเสสได้ เนื่องจากฝีนั้น เพราะฝีแผ่ลามไปยังพวกที่ใช้เวทมนต์คาถา และคนอียิปต์ทั้งหมด แต่พระยาเวห์ทรงให้พระทัยของฟาโรห์กระด้าง ไม่ยอมฟังโมเสสและอาโรน จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสไว้แล้ว ภัยพิบัติที่เจ็ด ฟ้าร้องและลูกเห็บ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงลุกขึ้นแต่เช้า ไปยืนต่อหน้าฟาโรห์ แล้วบอกเขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าของคนฮิบรูตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา เพราะคราวนี้เราจะบันดาลให้เกิดภัยพิบัติต่างๆกับเจ้า กับข้าราชการและกับพลเมืองของเจ้า เพื่อเจ้าจะรู้แน่ว่า ทั่วโลกไม่มีใครเสมอเหมือนเรา เราจะเหยียดมือออกประหารเจ้า และพลเมืองของเจ้าด้วยโรคระบาด แล้วเจ้าจะถูกขจัดออกจากแผ่นดินโลก แต่เหตุที่เราให้เจ้ามีชีวิตอยู่ ก็เพื่อจะให้เจ้าเห็นฤทธานุภาพของเรา และนามของเราจะได้เลื่องลือไปทั่วโลก เจ้ายังถือทิฐิต่อสู้ประชากรของเรา ไม่ยอมปล่อยพวกเขาไป นี่แน่ พรุ่งนี้ประมาณเวลานี้ เราจะให้ลูกเห็บตกลงมาอย่างหนัก อย่างที่ไม่เคยมีในอียิปต์ ตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านเมืองมาจนบัดนี้ เพราะฉะนั้นจงสั่งให้ต้อนฝูงสัตว์ และสารพัดที่เจ้ามีอยู่ในทุ่งนา ให้เข้าที่กำบัง เพราะคนและสัตว์ที่พบในทุ่งนา ที่ไม่ได้ถูกรวบเข้าไว้ในบ้าน จะโดนลูกเห็บตายหมด บรรดาข้าราชการของฟาโรห์ที่เกรงกลัวพระดำรัสของพระยาเวห์ก็ให้ทาสและฝูงปศุสัตว์ของตนหลบเข้าไปในบ้าน แต่ผู้ที่ไม่สนใจพระดำรัสของพระยาเวห์ก็ปล่อยให้ทาสและฝูงปศุสัตว์ของตนอยู่ในทุ่งนา พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงชูมือขึ้นยังท้องฟ้า เพื่อลูกเห็บจะตกลงมาทั่วแผ่นดินอียิปต์บนมนุษย์ บนสัตว์ และบนผักหญ้าทุกอย่าง ซึ่งอยู่ในทุ่งนาในแผ่นดินอียิปต์ โมเสสก็ชูไม้เท้าขึ้นยังท้องฟ้า แล้วพระยาเวห์ทรงบันดาลให้มีเสียงฟ้าร้อง มีลูกเห็บ และไฟตกบนแผ่นดิน พระยาเวห์ทรงให้ลูกเห็บตกบนแผ่นดินอียิปต์ มีลูกเห็บกับไฟแลบท่ามกลางลูกเห็บอย่างต่อเนื่อง ลูกเห็บตกหนักมากทั่วแผ่นดินอียิปต์ อย่างที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่เริ่มตั้งเป็นชาติมา ลูกเห็บทำลายทุกอย่างที่อยู่ในทุ่งนาทั่วแผ่นดินอียิปต์ ทั้งคนและสัตว์ ลูกเห็บทำลายผักหญ้าทุกอย่างในทุ่งนา และหักโค่นต้นไม้ทุกต้นในทุ่งนา เว้นแต่แผ่นดินโกเชน ซึ่งชนชาติอิสราเอลอยู่นั้น ไม่มีลูกเห็บตกเลย ฟาโรห์จึงทรงใช้คนไปเรียกโมเสสและอาโรนมาเข้าเฝ้า แล้วตรัสว่า ครั้งนี้เราทำบาป พระยาเวห์เป็นฝ่ายถูก เรากับพลเมืองของเราผิด ขอท่านทูลวิงวอนพระยาเวห์ให้ยุติเสียงฟ้าร้องและลูกเห็บเสียที แล้วเราจะปล่อยพวกเจ้าไป จะไม่กักไว้อีก โมเสสทูลว่า เมื่อข้าพระบาทออกไปจากเมืองนี้แล้ว ข้าพระบาทจะยกมือทูลพระยาเวห์ เสียงฟ้าร้องก็จะเงียบ และจะไม่มีลูกเห็บตกอีก เพื่อฝ่าพระบาทจะได้ทราบว่า โลกนี้เป็นของพระยาเวห์ แต่ข้าพระบาททราบอยู่แล้วว่า ฝ่าพระบาทและข้าราชการยังไม่ยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้า ต้นป่านและต้นข้าวบาเล่ถูกลูกเห็บทำลาย เพราะต้นข้าวบาเล่กำลังออกรวง และต้นป่านออกดอกแล้ว ส่วนต้นข้าวสาลีและต้นข้าวสเปลนั้นไม่ถูกทำลายเพราะงอกช้า เมื่อโมเสสทูลลาฟาโรห์ไปจากเมือง ก็ยกมือขึ้นกราบทูลพระยาเวห์ เสียงฟ้าร้องกับลูกเห็บนั้นก็หยุด ฝนก็ไม่ตกบนแผ่นดินอีก เมื่อฟาโรห์ทรงทราบว่า ฝน ลูกเห็บ และฟ้าร้องนั้นหยุดแล้ว พระองค์ก็ทรงทำผิดอีก พระทัยแข็งกระด้าง ทั้งพระองค์และพวกข้าราชการ พระทัยของฟาโรห์กระด้าง และไม่ยอมปล่อยชนชาติอิสราเอลไป จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสผ่านทางโมเสส